รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเช่นเดิม มาทำการอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันศุกร์วันที่สิบห้ากรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้ารู้หรือไม่ผู้ประกันตนทุกคน ที่มีเงินอยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับเงินตรงนี้คืนทุกๆคน ส่งเงินสมทบกี่งวดก็ตามก็ได้เงินคืนอายุไม่ถึงห้าสิบห้าปีก็ได้รับเงินตรงนี้คืนเงื่อนไขการรับเงินคืนผู้ประกันตนควรทราบ เงินประกันสังคม ที่ผู้ประกันตนส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมีนายจ้าง ส่งเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนเพิ่มอีกหนึ่งส่วน และผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าที่ส่งเงินสมทบเองเพื่อรักษาสิทธิ์จากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็ตาม หากมีเงินสมทบอยู่ในระบบประกันสังคมที่ส่งเข้ากองทุนประกันสังคม เป็นจำนวนกี่งวดก็ตามผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ที่มีเงินส่งสมทบ เข้ากองทุนประกันสังคม หรือมีเงินอยู่ในระบบประกันสังคมกี่งวดก็ตามก็ได้รับเงินคืนถึงแม้ว่าส่งเงินสมทบมาแล้วอายุไม่ถึงห้าสิบห้าปีก็จะได้รับเงินคืนทุกคน ซึ่งก็ต้องให้ผู้ประกันตนมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงหรือพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานก่อน ผู้ประกันตนก็สามารถขอรับเงินสมทบเป็นเงินชราภาพตรงนี้คืนได้ทั้งหมด เมื่อมีอายุครบห้าสิบห้าปีหรือเรียกว่าเงินกรณีชราภาพเป็นหนึ่งสิทธิ์ของสำนักงานประกันสังคมนั่นเอง โดยสามารถขอเงินชราภาพตรงนี้คืนได้ภายในสองปีที่มีสิทธิ์และมีเงื่อนไขครบถ้วนให้ได้รับเงินชราภาพเป็นต้น ซึ่งหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่าสิบสองงวด ไม่ว่าจะส่งส่งหยุดหยุดก็ตามขาดช่วงส่งก็ตาม ก็จะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนเท่านั้นคืนกรณีที่ส่งเงินสมทบ น้อยกว่าสิบสองงวด กฎหมายประกันสังคมให้ได้รับเงินเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนเท่านั้น และหากส่งเงินสมทบเกินสิบสองงวดขึ้นไปและไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดก็จะได้รับเงินก้อนชราภาพเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ ซึ่งจะได้รับเงินส่วนของผู้ประกันตน สามเปอร์เซ็นต์ และนายจ้างสมทบอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็นจำนวน หกเปอร์เซ็นต์ คืนหรือเงินที่นายจ้างสมทบด้วยอีกหนึ่งส่วนได้คืน ซึ่งเงินก้อนบำเหน็จมากก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของผู้ประกันตนแต่ละท่านแต่ละคน หากมีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประกันสังคม คิดที่ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตามเพดานประกันสังคมกำหนด และหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย คูณกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น สำหรับการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เริ่มนับงวดเงินสมทบ งวดที่หนึ่ง ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป ส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง ส่งเงินสมทบไม่ปฏิดปต่อ ขาดช่วงส่ง ก็จะได้รับเงินคืนเป็นกรณีชราภาพ ทั้งหมด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่านที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืม หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องคุยสาระ เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ